ขอเชิญทุกท่านนะคะพบกับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชายอายุไม่เกิน สิบสอง ปี รอบชิงชนะเลิศระหว่างโรงเรียนบ้านภูพลูและโรงเรียนบ้านท่าตะคร้อมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะคะ ขอเปิดตัวนักกีฬาทั้งสองทีมค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เป็นนัดชิงชนะเลิศนะคะระหว่างนักกีฬาสองทีมด้วยกันค่ะคือโรงเรียนบ้านเจ้าท่านะคะก็คือโรงเรียนบ้านท่าตะคร้อมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะคะและคู่ชิงชนะเลิศก็คือโรงเรียนบ้านภูพลูค่ะ
นักกีฬาตรงตรง อ่ะเดินสัมผัสเลยเดินเดินสวนเลยเดินสวนเลยเดินสวนเลยหัวหน้าทีม บอลแดน
เป็นการพบกันระหว่างทีมโรงเรียนบ้านท่าตะคร้อนะครับกับ โรงเรียนบ้านผู้ภูนะครับ
ให้มาเตรียมพร้อมนะคะรุ่นน้ำหนักหญิงนะคะรุ่นอายุสิบปีค่ะโรงเรียนบ้านท่าตะคร้อโรงเรียนบ้านยางน้ำกลัดเหนือและโรงเรียนบ้านพุพลูค่ะ
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ยอมพ่ายคราวชนะรุกไล่ไม่ผ่อนคลายคราวแพ้ไม่เดียวได้นะเพื่อนเกลอ
อย่าไปท้ออย่าไปถอยอดทนหน่อย my friend อยากให้ลุกกลับไปรบก็ยังไม่จบ the end เพื่อนยังอยู่อยู่ข้างๆไม่เคยห่างก็เห็นเราล้มเพื่อเรียนรู้แล้วกลับไปสู้ again
จะไม่ต้องท้อนะเพื่อนยังอยู่ อยากให้รู้ว่าอยู่เสมอที่อยู่ตรงนี้เพื่อเคียงข้างเธอไม่ว่าจะเจอกับเรื่องอะไรชัยชนะที่แท้จริงนั้นไม่ใช่แข่งขันกับใครที่ไหนแต่ว่าคือการชนะ
ที่ผ่านไปนะครับก็เรามาชมการการแข่งขันฟุตบอลในคู่ชิงชนะเลิศนะครับระหว่างโรงเรียนบ้านท่าตะคร้อมิตรภาพที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองกับโรงเรียนบ้านทุ่งครูนะครับก็ครึ่งแรกนะครับ โรงเรียนบ้านทุ่งก็ นำไปสองประตูต่อศูนย์เรามารู้เรื่องในครึ่งเวลาครับอีกสิบห้านาทีนะครับว่าใคร นะครับหลังจากแก้เกมกันมาแล้วนะครับโรงเรียนท่าตะคร้อจะแก้เกมได้หรือไม่
ยี่สิบยี่สิบยังไงครับยี่สิบนี่โอ้โหไปแล้วครับผ่านแล้วสามสี่ วัดให้บัตรโอ้โหไปหมายเลขสามสิบแปดตีหมายเลขสามสิบแปด ยี่สิบโอ้โหหมายเลขสามสิบแปด แปดมาไป ให้สามสิบเก้า ต่อโยนไปให้ศูนย์หน้า มายังไงครับผมมาลงไม่ได้เอาครับตรงไปไกลๆครับ
ตัว เด็กของท่านครับเป็นคู่เริ่มโยกยาวครับเป็นไงครับเป็นยังไงครับกองหลังกองหลังเอาเลยครับ ยังไม่ผ่านกองหลังครับโอ้โหกองหลังครับ มาส่งมาให้หมายเลขสามสองของผู้ผู้พอสกัดได้ของบ้านผู้เราตัดไปทางด้านขวามือโยนยาวไปยังไม่ได้ครับเก้าครับโอ้โหโอ้โห มาเลยครับหมายเลขสามที่สองสามสองโยนให้กองหลังยังติดของผู้เกี่ยวท่าตะขออยู่ท่าตะขอหมายเลขแปดโยนยาวมายังติด ผมยังอยู่ในสนามโอ้โหยาวไปข้างหน้าทางด้านขวามือของ คู่นี้ เกียร์บอลมาแล้ว หมายเลขยี่สิบเจ็ดให้กับเพื่อนยังไม่ท้อครับยังเวลายังเหลือยี่สิบใครจะล้มเขาได้ครับหมายเลขยี่สิบมาให้หมายเลขสามสิบ สามเจ็ดสามเจ็ดโอ้โหครับคิ้วแล้วกันครับ ไปครับหมายเลขโยนยาวมาแล้วครับโอ้โหหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดโอ้โหครับหมายเลขเจ็ดโอ้โหครับโรงเรียน ลูกครูครับ โอ้โหยังลุกหนักครับขณะนี้ แต่ขอยังต้านอยู่ครับ มาเลยครับจิ๋วแต่แจ๋วครับจิ๋วแต่แจ๋วครับจิ๋วแต่แจ๋วยัง มาเลย โรงเรียนตะโค หมายเลขยี่สิบหมายเลขยี่สิบยังไง ยี่สิบทะลุแล้วครับอ๋อนี่ลูกครูเป็นฝ่ายชื่อ ให้อยู่ครับโอ้โหตัดโอ้โหจิ๋วแต่แจ๋วจริง เก่งนะครับ โอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วยัง ไงมาอีกแล้วมา โอ้โห กรรมการดูยากครับตอนนี้ผู้เล่นทุกคน
ต่างๆนะครับก็เดี๋ยวทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็จะ มีพิธีต่างๆให้กับพวกเราทางประชาชนแล้วก็ที่มาชมคณะคุณครูนักเรียนนะครับ ทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมชมในวันปิดการแข่งขัน กีฬานักเรียนของประจำอำเภอหนองหญ้าปล้องในวันนี้นะครับก็ถือว่า เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนักกีฬานะคะของทุกโรงเรียนนะคะ ตั้ง ขบวนพาเหรดประจำตำแหน่งณจุดเมื่อ ที่เราได้ทำการเปรดเมื่อเช้านี้นะคะ ขอเชิญ
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ยอมพ่ายคราวชนะรุกไล่ไม่ผ่อนคลายคราวแพ้ไม่เดียวดายนะเพื่อนเกลอ
อย่าไปท้ออย่าไปถอยอดทนหน่อย my friend อยากให้ลุกกลับไปรบก็ยังไม่จบ the end เพื่อนยังอยู่อยู่ข้างๆไม่เคยห่างก็เห็นเราล้มเพื่อเรียนรู้แล้วกลับไปสู้ again
จะไม่ต้องท้อนะเพื่อนยังอยู่ อยากให้รู้ว่าอยู่เสมอที่อยู่ตรงนี้เพื่อเคียงข้างเธอไม่ว่าจะเจอกับเรื่องอะไรชัยชนะที่แท้จริงนั้นไม่ใช่แข่งขันกับใครที่ไหนแต่ว่าคือการชนะหัวใจของเรานี่แหละสำคัญ
กล่าวรายงานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนศูนย์เครือข่ายที่ สิบเอ็ด สิบสอง อำเภอหนองหญ้าปล้องประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตะคร้อเกมในวันที่ สาม ตุลานะคะ เรียนท่านประธานที่เคารพนะคะ ดิฉันผู้อำนวยการนางสาวปนัดดาผินทัศน์นะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากรัฐค่ะ แข่งขันกีฬานักเรียนได้ดำเนินการแข่งขันตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเสร็จสิ้นการแข่งขันในวันนี้ การแข่งขันประกอบด้วยนักเรียนจาก สิบสี่ โรงเรียน การแข่งขันกีฬา เก้า รายการ กีฬา ยี่สิบสอง รายการ การแข่งขันกีฬาและกีฬาทุกประเภทได้ดำเนินการแข่งขันด้วยความเรียบร้อย และบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ นะคะ ท่าตะคร้อเกมณวันนี้ค่ะ ของกลุ่มเครือข่าย สิบเอ็ด สิบสอง อำเภอหนองหญ้าปล้องณวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะเรียนเชิญค่ะ
ท่านประธานกลุ่มเครือข่าย สิบเอ็ด สิบสอง ของอำเภอหนองยาป้อง ท่านผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู คณะกรรมการผู้ปกครองนักเรียน และ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกท่านนะคะที่ ช่วงสัปดาห์นี้ในการแข่งขัน ตะคร้อเกมได้ทุ่มเท ศักยภาพสร้างสีสันให้กับการแข่งขันกีฬาเป็นไปด้วยความสนุกสนาน ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาที่ได้ถ้วยรางวัลได้เหรียญรางวัลจากการแข่งขันครั้งนี้ หวังว่าภาพจำของการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราทุกคนมีน้ำใจเป็นนักกีฬาและมีความมุมานะบากบั่นที่จะเป็นนักกีฬาที่ดีในอนาคตนะคะ บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนกลุ่มเครือข่าย สิบเอ็ด สิบสอง อำเภอหนองยาป้องประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตะคร้อเกมณบัดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
พวกเราเล่นกีฬาสนุกสนานต่างเพศผิวพรรณกันก็ได้แต่ภาษาที่มาก็กลับกลายมาเป็นเพื่อนกันได้ด้วยกีฬา โลกมันร้อนโลกมันวุ่นโลกมันหมุนวิ่งเวียนแต่ถ้าเล่นเหมือนกีฬากติกาที่เขียนมีน้ำใจคุณธรรมยุติธรรมไม่เพียงโลกคงเย็นเป็นสุขไม่ต้องทุกข์เบียดเบียน
โลกจะสดใสน้ำใจในกีฬารู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัยต่างคนต่างพยายามก้าวไปเอาชนะใจของเราเพื่อชัยชนะที่แท้จริงนั้นไม่ใช่แข่งขันกับใครอื่นเขาแต่ว่าคือการได้ร่วมกันก้าวสู่เส้นชัยกันได้ทุกคน
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษโอ้ยโอ้ยกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตะละลา
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อเอาชนะลูกใหญ่ไม่รีรอคราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหดอดทนว่องไวไม่ย่นไม่ย่อใคร
เรา เหล่ามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใด ถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีพ่อพระจอมสยามพร้อมพรึบ ดังมือเดียวยามอยากเห็นช่วยบ่นายบ่วาย
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่หนัก ก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระ เดชบ่จางกตเวทีคุณพระกรุณา อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี